แต่ละอันเพิ่นให้สามอันมานั่นกะคุกะแดง แนวตักกะแดง
โอ้
ต้นไม้กะแดง
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อัเซียนครับ
สวัสดีคร บ
อ้าว
ผมอืมเอา
รอกันทั้งประเทศพี่น้อง
ครับผม
อืม เกือบแตกเป็นบ่พอเงินล้านว่าคั่น
โอ้ยเกือบเลย คำนั้นออกแปดศูนย์สามนี่จะอยู่ ล้านกว่า
โอ
ล้านกว่าเลย
้
เทั้งตดเทั้งหยังอยู่ตกตกประมาณอยู่
อ่า
สองล้านหา
โอ
โอ้
้
ไล่เบิ่งแล้ว
อ่า
มันมาออกบานี้ รางวัลที่ห้า
คือมืด
อ่า
ขามันออก
มืด หันหลังเขานั่นเตี๋ย
แปด แปดสามมัน
มืดบ่
มันมันมันหาแปดสามจ้า
เออคือกัน เอา
อ่า
ห้าแปดสาม
โอ
อ่า
ขันมาสั้นก็ถือรางวัลที่ห้าสองใบ
้ โอ
โอ้
ที่ว่าว่าถึงแล้วมันใหญ่
้
เออเออ
อะนะ บ่ได้แท้ผิดแต้มนึงอีก
ผิดลักหาแล้วเขาของเขาเป็นแปดของเขาเป็นสะหาเนาะ
โอ้ โอ้อืม
ทางหนาถือมัดเนาะ
อืม
โอ้
เก้าสองห้าเนาะ
โอ้ เสียดฮอดรางวัลที่ห้า
เออ
อืม
เสียดฮอดรางวัลที่หนึ่ง
อ่า
เออ
มาเสียใจแต่ว่าแต้มเดียวนี่แหละเนาะ
เนาะโอ
โอ้ย
้
เพิ่นมาบอกกับเพิ่นก็มาว่ากูถอดออกตัวหนึ่งนะบ่คิดว่าเพิ่นถอดแปดออกมันก็ต้อง
เออ เออ
แปดศูนย์สามไหม
เออ
ถอดมันถอดหมดบ่เนี่ย
เออ
เออ
โอ้
เพิ่นถอดมาเพิ่นก็ว่ากูถอดตัวหนึ่งนะว่าซั่นถอด
อืม
อ่า
แปด แปด เพิ่นบอกว่าเออกูถอดกูเอาเก้าใส่ก็บ่ว่าเด้
เออ
อ่า เอาแปดเอาเก้ามาแทนตัวหนึ่งเตี้ย
เออ
เออ
เอากันจะสามตัวเลย
ถอด บัดเออ
ได้สามตัวแล้ว
โอ้ยถอดแปดออกเอาศูนย์มาใส่บ่ว่าเอาเก้าเท่งนาก็บ่ว่าเนาะ
เออ
โอ้ย ให้มันแขนคักไหล อย่างว่า เอฟ ซี ก็เสียดายน้ำว่าสัน
อ่า
ห่วยคนโทษเขาบุญบั่มบุญบั่มแล้ว
โอ้ จนสายใหม่จนได้ไปเฮ็ดโทรศัพท์ใหม่ โอ
บาด้นี้เสียงบ่มีบาดนี้
เออ
ไปเปลี่ยนลำโพงใหม่เมื่อเช้านี่
โอ้ ลำโพงแตก
สายลำโพงขาด
เออครับ เอฟซี
มัน
ครับ
อันเขาเรียกว่ามันห่อนครับก็พอว่าซั่น
เออ
มันเสียมว่าซั่น
เออ
เขาเฮ็ดให้มาได้แล้วโอเคแล้วบาดนี้
เออ จนได้สายลำโพงขาด เอฟ ซี เอ้ย เออโทรเข้าหลายๆ โอ้
เพิ่นให้หกตัว
เอางวดนี้เพิ่นมาหาเราบ่พ่อเซียน
มาตั้งแต่วัน
เพิ่น
เมื่อวันที่สิบหกยามมื้อคืน
อืม
มันมา อ่า
เพิ่นมาว่าจังไหนเนี่ย
เพิ่นเอาเสามาให้
เออ
อ้าวบาทนี่
เสาเสา
อืม
เพิ่นเอาเสามาให้สองต้น
โอ
อ่ะ
้
บานี้ พอแต่เพิ่นมาเสาเอาเสามาให้แล้วก็เลยเพิ่นก็เลยอัน นั่นเพิ่นเลยก็มาตีอยู่มาตีความฝันเจ้าของ มาตีความฝันเจ้าของมันบ่ได้เพิ่นเลยมามาให้เมื่อวันที่ยี่สิบ
โอ
ฮะ
้
ให้หกตัว
ป้าโท
ที่
บานนี่
ที่แรกเอาเสามาให้นี่ให้มาตีเอา
เออตีบ่ได้เออตีบ่ได้
ตีบ่ได้โอ้ อืม
คิดว่ามันสิเป็นศูนย์ศูนย์แมน
เออ
อ่ะ
บาทนี่ เพิ่นก็เลยมาให้หกตัว
อืมตีบ่ได้เอามาให้ตก
เออ บาทนี่ ให้ว่า
อืม
สีคือแมงกีนูนนี่
เอ้า
นี่หยังล่ะพ่อสีคือคือ
สีแดงค่ำ
อิหยังสีหยังพอแดง
ๆเรียกกันแล้ว
โอ้ตัวเลข
เออ
เป็นสีคำคำ
เออแดงค่ำ
โอ
คือเม็ดบัก้ขามเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
เอ้ย
เพิ่นมาเพิ่นมาให้งวดนี่
เออ
เพิ่นให้หกตัว
ปาดตัว
ไผซื้อเอาก็ซื้อไผหาได้ก็หา
คนว่ามันแมนคักบ่ละหกตัว
โอ้
บ้านนี้เพิ่นเลยว่า
นี่
นี่ละ มันสิออกงวดนี่ว่าซั่น
โอ้
ตัวไหนละปูซั่นดอก
อืม
เพิ่นบัวนี่ มึงเบิ่งเอาว่าซั่น
อ่ะ
ก็เบิ่งเบิ่งแล้วปึ๊บปุ๊บ
เออ
จักอีหยังเพิ่นเลยเอาคุมาให้ ก็คุ กับแนวซ้อน มาให้ ให้ไปตักเอาแมงกีนูน
เอา
อ่ะ
เออให้ตักแมงกีนูน ซุปหนาเด้นี่มันมันมานี่นี่ซุปหนาเด้นี่มันซั่น
เออ
มึงตีว่างไหนซั่นดอก กะคุมันก็ศูนย์ซั่นดอก
เออ
แนวสอนมันก็ศูนย์ซั่นดอกสอนนั่น ตักปลาเนี่ย
เออ
อ่าอ่าอ่ากลมๆนี่เจ้
วิ่งบ่ก็
เออคล้ายๆสวิงห้องตักกบตักปลานี่แหละแนวตักกบเนี่ยมัน
อ่า
โอ้
มัน ก็คุ
เป็นเขิงติ เขิงกลมๆอ่ะ
เออเป็นเงินเป็น
เขาเขาสารเอาน่ะนะเออเขาเอิ้นเขิง
เออ หมอห้องแนวตักปลา
โอ้กระซ้อน
ตั้งซ่อนตั้งซ่อน
กระซ้อน
เออ
โอ้
เพิ่นเลยว่านี่ล่ะว่าซั่น
เออ
มึงเบิ่งเอาว่าซั่นแต่ละแต่ละอันเพิ่นให้สามอันมานั่น
เออ
ก็คุกะแดง
เออ
แนวตักกะแดง
โอ
เออ
ต้นไม้กะแดง
้ อืมสามแดงเลยบาทนี่
สามแดง
เออ
นี่ล่ะตัวทั้งหน้ามัน
โอ
เออ้
มึงอีตีว่างไหนเพิ่นก็เลยว่าห่วย ตีออกอยู่ซั่นดอก
เออ
เออ
ก็เลยไปขืนเฮียนหลังเก่า
ครับ
บาดนี้พอได้ พอแต่ว่าไปขืนเฮียนหลังเก่า ดีใจยามเลยเลขมันเคยออกลูกเลขตัวนี้
โอ
โอ้
้
เพิ่นบอกให้ไปขึ้นเฮือนหลังเก่า
เออเลขมันเคยออกแล้ว
โอ้
เออ
มึงตีว่าไหนเพิ่นถามนั่งคุยกันกับเพิ่น
อ่ะ
เออ
เพิ่นนั่งอยู่สูงมันนั่งอยู่เทิงคือจังหลังคารถนี่
เออ
อ่ะ
เพิ่น นั่งเพิ่นบ่ได้นั่งนั่นนี่เพิ่นนั่งสมาธินั่งโคตสมาธินี่ล่ะแต่เพิ่นลอยอยู่
โอ้ อืม เออ
ก็เลยบอกว่า โอ้ยผมถึงแล้วงวดนี้สนอก
เออ
โอ้
มื้อเช้าไปหาซื้อเลข
โอ
บ่ได้โทรไป
้
โอ้
หาไสก็บ่ได้
โอ
มันเป็นไร้พอที่บ่ได้เขาบ่ขาย
ก็เลยซื้อ มันบ่มี
โอ
หือ้ เอ้า
มันออกเพิ่งออกใหม่ๆอยู่บ่มีดิ
ผมว่ามันมาขาย
บ่มี
โอ้เขาว่าน่ะโอ้มือนี่โอ้ยมันออกมาน่ะตัวลอตเตอรี่ไหม
ออกมาแล้วหูยักษ์ว่ามันออกก็ต้องยี่สิบพุ่น
เออ
เออ
แต่เขาบ่มีให้
เขาบ่มีให้
เอา
โอ้ยว่ามันสิได้ไปฮอดวันใหญ่ๆหุ่นบ่พอ
นะ มืออื่นยังสิไปมืออื่นมืออื่นมืออื่นยังสิ้ไป
โอ
เลขที่ออกได้ เขียนไว้รถ
เออเอา
หกตัวบน
เออ
โอ้
ศูนย์ศูนย์หก
ครับ
อืม
ห้าเจ็ดเก้า
อืม
ขัดขืนเฮียลังนี้ออกเคยหาเจ็ดเก้าเทีย
อืม
สามตัวเลยเป็นบ่พอ
เออหกตัว
หกตัว
หกตัวเลย
เออ
เออ วาด
คืนเฮียลังนี้มันเคยออกห้าเจ็ดเก้า
เออ
ปาดโท
เออ
เจ้าของให้ถือสองเทียแล้วเลขตัวนี้
โอ้ว่าหลังเก่าเนี่ย
อ่า
เออหลังหลังเฮียหลังนี่
เออ
เออ
คือสั่งก๋วยเตี๋ยวกินหาเลยเป็นบ่
โอ้ยหาซื้อ
เออคาดว่าเลข
ขันออกตัวนี้
เฮี้ยนหลัง
จักสิหมดหลายปานไหนคันคันมันนั่นนี่คันหาซื้อได้นี่
อ่า คือซื้อเท่าไหร่กับบ่พ่อแม่นบ่เว้าอยู่
อืม
เลขตัวนี้
บ่ท่านได้ซื้อแต่ที่ซื้อ
เออ ตาหาซื้อได้บ่ทันได้ได้
บ่ท่านได้ได้ซื้อไปหาซื้อแล้ว
อืม
เพิ่นมาให้แต่วันที่ยี่สิบเพิ่นตาขาขาเม่นอยู่ตลอด
โอ้ โอ
โอ้้ อ่าได้เลขตัวนี้มาตาสะเม็นเลย
ตั้งแต่วันที่สิบหก
โอ้
สิบหกสิบเจ็ดตาสะเม็นยึกยึกยึกมา
โอ้
ห่วย มันแม่นแล้วตัวในคันตาสะเม็นจังซี่วะ
ได้แล้วว่าเถาะเลขตัวนี้
งวดนั่นที่ว่างวดนั้น
อืม มาแล้วเขาแล้วว่าเถาะ
งวดผมถือหาสองแสน
อืม
อ่า
งวดรุ่นมาผมถูกหกแสน
เออ
อ่า
เลขตัวนี้มันเคยออกออกน้ำกัน
โอ้
ฝันคือเนี้ยหลังเก่านี่แหละเฮี้ยนหลังนี่แหละ
โอ้ อ่า
เออ
เฮี้ยนสมัยเก่า
เออ
เฮี้ยนส่งหยัวสมัยตะกี้
เออ
อืม อืม
หกตัวเลย
ได้หกตัวเพิ่นก็มาให้แดงจึงคืง โอ้ดีใจห้องๆหมดแล้วโอ้คันคันเฮี้ยนหลังนี้มันไหนกูต้องถือเลขเถอะเนาะ
อืม
อ่า เพิ่นมาบอกเดี๋ยวมึงตีได้แล้วมันมาตีได้แล้ว
โอ้
มึงตีว่าตัวไหนสนอห้วย ก็คุมันก็เป็นศูนย์สนอก
อืม
อ่า
ตั้งซ่อนตักก็ศูนย์ต้นไม้ก็หกสนอก
เออ เออ
เลขตัวสุดท้ายเดี๋ยวสามตัวสุดท้ายเลยมึงหูจักบ่หูจักสนอก
น่ะ
อืม
ตัวใดล่ะวะสันห้าเจ็ดเก้าสนอก
โอ
โอ้้
เออแปลว่ามึงตีมึงมึงมึงแมนอยู่ตัวนี้วะสัน
เออ
มึงเคยถึงสองเที่ยวนี่เลขตัวนี้วะสัน
โอ
โอ้เพิ่นว่าน่ะ
้
เออ
โอ้
นี่ละว่าสันตัวให้ไปหาซื้อเลยมึงไปหาซื้อแล้วตัวสนอก
อ่า
โศกมันทำด้วยเป็นเศรษฐีครับเอฟ
เออ
ซีครับผม
หาซื้อเลยสนอก